มาเบิ่งวิธีขุดเหง้าหวานยักษ์หอมใบเตยครับ ถามว่าขุดยากบ่ <laughs> ยากกว่าบงหวาน 3-4 เท่าครับ เพราะมันกอใหญ่แล้วก็ลำใหญ่เหง้าใหญ่กว่า ต้องใช้เครื่องทุ่นแรง ใช้แนวตัดนะครับ แนวงัด โอ้ ยากเติบเด้อครับเด้อ เพราะฉะนั้นบ่ต้องตีว่าแพงดอก <laughs> มันเฮ็ดยากอีหลี ผู้ใจเอายังสิเฮ็ดได้เด้อ เฮ็ดนำอันไผ่ประเภทนี้นะ แต่ว่าราคานี่ก็คือว่าแหละครับ มันหายาก ไผ่หายาก ราคาแพงนะ ก่อนนี้ก็หลายหมื่นอยู่ เดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่งเด้อบาดนี้ ว่าน ต้องใส่ขวานใส่แนวงัดครับ โอ้ ยากเติบ ยากเติบ เรียบร้อย ตัวอย่างครับ เอาไปชำได้เลยครับ เอามาเบิ่งเลยบัดนี้ครับ เหง้าที่ขุดมาเมื่อกี้นะครับ เป็นเหง้าที่สมบูรณ์นะ สิมีตานะครับเด้อ นะ ซอกเบิ่งดีๆจะเห็นนะครับ นี่ครับ คือตามัน เวลาเราไปชำไปปลูกตัวนี้แหละสิ ที่แทงเป็นหน่อครับ ถือเป็นเหง้าที่สมบูรณ์มาก มีรากฝอยเตรียมงอกเรียบร้อยนะ ด้านนี้ก็มีนี่ มีตาพร้อมที่สิแตกหน่อแทงหน่อแล้วครับนี่ เป็นเหง้าที่สมบูรณ์ครับ ปกติเขาขายเหง้าละ 500 ขึ้นนะครับ ปกติเขาขายแพงนะครับ เหง้าอันนี้ เหง้าละ 500 ขึ้นนะ แต่วันนี้ราคาพิเศษนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งมา เพิ่นอยากได้ก็เลยขุดให้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง ก็สิได้สามเหง้านะครับ เรียบร้อย นี่คือหวานยักษ์หอมใบเตยนะครับ ขุดให้ลูกค้าสามเหง้า เขาสั่งมา ต้องส่งทางพัสดุด่วนเลย กว่าสิได้สามเหง้านี่ก็พอแฮง เหงื่อแตกเหงื่อแตน โอ้ มื้อนี้อากาศร้อนครับ ช่วงวันหยุดยังได้มีโอกาสมาเข้าสวน มาเบิ่งไผ่นะครับ มาขุดเหง้าพันธุ์ให้กับลูกค้าท่านที่สนใจอยากจะได้พันธุ์ไปปลูก ช่วงนี้นะครับ มีหวานยักษ์หอมใบเตย ลวกหวาน บงหวานนะครับ สามารถขุดเหง้าไปชำได้เลยนะครับ เพราะว่าฝนกำลังมาเนี่ย ดินชุ่มนะครับ ดินชุ่มดี เพราะฉะนั้นสามารถปลูกได้เลย บ่ตายนะครับ บ่ตาย แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะ เพื่อความชัวร์ ขุดแล้วเนี่ย เอาไปชำก่อนครับ ขุดแล้วไปชำก่อน เพื่อความชัวร์ มันสิบ่ตายนะครับเด้อ กออยู่ด้านหลังนะครับ เขาเรียกว่าไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยง ไผ่แบบนี้ครับ เอาไปปลูกเป็นแนวเป็นฮั้วนะครับ มันสิงาม ปลูกเรียงกันหลายๆ กอนะ เป็นแนวฮั้ว ลำตรง สวยงามนะครับ สามารถไปใช้ประโยชน์เฮ็ดแคร่ เฮ็ดจักสานได้ครับพวกนี้ครับ เฮ็ดแคร่ เฮ็ดม้านั่งเล่นได้นะ ตัวอย่างนะครับ อันนี้ไผ่เลี้ยง ปลูกง่ายครับ ขุดเหง้าไปปลูกได้เลยนี่ ทนดีนะฮะ อันนี้ตัวอย่างครับ แผ่เร็วขนาดนะครับ กอนี้ประมาณ 6-7 ปีแล้ว